นี่เป็นเบอร์สองนะครับ เบอร์สอง ถ้าตัดเองนะ ตัดให้ด้านข้างตรงนี้เบอร์สอง แล้วก็ตีนผมนะครับ หนึ่ง เบอร์หนึ่งจุดห้านะ ประมาณตัวนี้ หรือว่าเบอร์หนึ่งก็ได้ เบอร์หนึ่งแล้วปรับ อ่า ปรับแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่เนี่ย ตรงฟันปลาเนี่ย ตรงแบบปรับฟันปลาเนี่ย เลื่อนลงให้มันสุดนะครับ เพื่อให้แบตเตอรี่เนี่ยมันไม่กินผมเยอะนะครับ ถ้าเป็นเบอร์หนึ่งนะ แต่นี้ผมจะขึ้นทรงด้วยเบอร์สองนะครับ ตัดเอง ด้านหลังนี้ผมจะยัง ไม่ตัดนะ มันยังไม่ยาวมากนะครับ แต่จะตัดด้านข้างให้มันออก เหมือนเปิดข้างนะ ถ้าไถเองเนี่ยต้องเปิดหน้าแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ไถเองเนี่ยต้องแบบเปิดหน้าแบตเตอรี่ขึ้นอย่างนี้ อ่า เพื่อให้ผมอ่ะมันไม่กินเข้าไปข้างในลึกนะครับ ถ้าตัดเองนะ ตัดออกมาด้านข้างก็จะประมาณ ประมาณนี้ ส่วนตรงหลังหูนะครับ ตรงเนี้ย ให้ปรับแบตเตอรี่เนี่ย ปรับตรงนี้นะ ขึ้นเป็น ไม่ต้องเปลี่ยนเบอร์นะครับ ถ้าใครมีแบตเตอรี่ที่มันมีปรับฟันปลาได้ก็คือเลื่อนลงสุดเลย แล้วก็มาตัดช่วงตรงนี้นะครับ เพื่อให้ผมอ่ะมันไม่เท่า หลังจากนั้นนะครับ ถอดเบอร์สองออกนะ ถอดเบอร์สองออกแล้วก็ ใครมีเบอร์หนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็เบอร์หนึ่งจุดห้านะ อ่า ของผมจะใช้เป็นเบอร์หนึ่งจุดห้านะครับ หนึ่งจุดห้า ก็ที่ร้านผมเป็นร้านตัดผมอยู่แล้วน่าจะมันก็มี แต่ใช้เบอร์ หนึ่ง ก็ได้นะครับ แล้วก็ปรับฟันปลาเนี่ยให้มันสุดเลยนะครับ ปรับ ปรับฟันปลาเลื่อนลงมาให้มันสุด แต่ผมใช้ หนึ่งจุดห้า เนี่ยผมจะ ปรับขึ้นสุดเลยนะครับ โอเค แล้วก็ตัดตรงตีนผมนะครับ ตรงที่มันดำๆเนี่ยตัดออกไปเลย เหมือนเดิมครับ ให้ถ่ายแล้วเอาแบตเตอรี่ไถเหินขึ้นแบบนี้ นะ เห็นไหม ผมมันก็จะ smooth แบบนี้ อ่ะ ให้ดูชัดก็ได้ อ่ะ ให้ผมมันตรงๆแบบนี้นะ แต่ตรงนี้ผมจะมาเก็บอีกนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าใครเป็นทวงทูบ็อกหรือว่าปล่อยผมลงอยู่แล้วนะครับ ปล่อยได้เลย ไม่ต้อง ไม่ต้องซีเรียสเรื่องตรงนั้นนะครับ แล้วก็เก็บตรงหลังหูนิดนึงนะครับ นี่ประมาณนี้ นะ ข้างๆผม ข้างๆหัวผมเนี่ยมันก็จะเป็น ขาวนวลคืนนะครับ ตั้งแต่ก็ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า เบอร์สอง ตรงนี้ก็ประมาณเบอร์สามนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เห็นชัดๆไหม โอเค ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้ ด้านนี้ก็ ทำเหมือนเดิมครับ อ่า ต้องเปลี่ยนเบอร์ก่อนนะ ลืมลืม เปลี่ยนเบอร์เบอร์สองก่อนนะครับ เพื่อให้มันเท่ากันนะครับ นี่ก็จะใส่เป็นเบอร์สองนะครับ แบตเตอรี่ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ขอแค่มีฟันปลาตรงนี้นะครับ เวลาตัดผมเองมันจะได้สะดวกจะได้ง่ายนะครับ ถ้าไม่มี ถ่ายเบอร์เดียวไปเลยครับ ไม่ต้องซีเรียสมาก ยังไงมันก็ ประมาณนี้เห็นไหมด้านข้าง เดี๋ยวผมจะลองตัด ด้านนี้นะครับ อีก ทีหนึ่ง พอได้ด้านนี้เสร็จแล้วนะครับ ด้านนี้เลยคราวนี้ เหมือนเดิมครับ ไถขึ้นไปนะครับ ไถขึ้นไปแล้วก็เปิดหน้าแบตเตอรี่ออกครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ ผมไม่ต้องมองกระจกก็ได้นะครับ หรือว่า ถ้ามีใครมีกระจกก็จะดีมากนะครับ มันจะได้รู้ว่าเท่าหรือไม่เท่านะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอใช้กระจกนิดนึงนะ สำหรับใครนะครับ ฝั่งนี้ก็จะตัดประมาณนี้ ผมจะตัดเทคนิคของผมเองนะ ถ้าผมตัดเองอ่ะ ผมจะไม่ตัดสองข้างตรงเนี้ยกับตรงนี้ให้มันเท่ากันนะครับ เพราะเวลาผมอ่ะ ผมปัด อ่า เวลาผมปัดผมอ่ะ ผมจะปัดมาทางด้านฝั่งนี้นะครับ ฝั่ง ฝั่งซ้ายอย่างเงี้ย มันผมมันจะมากองอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้า เรา ตัดเท่ากันก็ได้นะ แต่ถ้าฝั่งนี้ยาวกว่าไม่ได้เลย ผมมันจะบวมๆอยู่ฝั่งนี้นะครับ มันจะดูไม่ smooth ไม่สวยนะ โอเค มา จะเสร็จแล้ว ฝั่งนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับ นี่ เห็นไหม เอาให้มันตรงตรงนี้ก็พอแล้ว ส่วนข้างหลัง โอเค ทุย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมารอดูฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ก็ไถประมาณนี้ครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนฝั่งที่แล้วเลย เหมือน เหมือนทำเหมือนกันนะครับ ตรงใต้หูก็ เอาหูลงนะครับ แล้วก็ไถขึ้น นี่ โอเค จะประมาณนี้นะ นะเห็นไหม ตรงนี้มันก็เป็นผมด้านหลังนะครับ เป็นมันสมมติไฟ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาใช้เบอร์ หนึ่งจุดห้า ต่อนะ เบอร์ หนึ่งจุดห้า ต่อนะครับ นะก็จะประมาณประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะมาเซาะตรงนี้ ตรงปลายๆตรงเล็มๆอย่างนี้นะครับ เอาเศษผมออกนะครับ โดยการใช้เทคนิคแบบ ตามองกระจกนะครับ แบบนี้เลย มือต้องนิ่งนะครับ คนนี้มือต้องนิ่ง จับดีๆนะครับ มือต้องนิ่ง แม้มันจะมีช่วงตรงนี้ อ่า เห็นไหม ช่วงเหลี่ยมๆนิดนึง ผมก็จะจับมาว่ามันตรงไหน ถ้ารู้แล้วว่าตรงไหนก็โอเค เซาะลง เซาะลง เซาะลงนิดๆเบาๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะ ไม่งั้นผมจะแหว่งนะครับ ผมแหว่งเห็นไหม อ่า เห็นไหมมันโค้ง smooth สวยแล้ว อ่า มันโค้งตรงนี้ เดี๋ยวนิดเดียว จับดู ตรงช่วงนี้นะครับ ตรงช่วงนี้ เห็นไหม หายแล้วนะครับ ต่อมาก็เป็นฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็ ถ้าใครมือซ้ายไม่ถนัดนะครับ แนะนำ ต้องทำให้มันถนัดนะ <laughs> ทำเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องซีเรียสมากครับ ยังไงผมก็ผมข้างบนน่ะ ยังไงมันก็ มันก็ลงมาปิดข้างล่างอยู่แล้วครับ ประมาณนี้ เห็นไหม อ่า ผมจะลอง โอเค เมื่อ เมื่อตัดสองฝั่งนี้ได้แล้วนะครับ เห็นไหม อ่า สังเกตนะ มันจะเป็นทรงพอดี อ่า เห็นไหม มันจะไม่แหว่ง มันจะไม่เว้า ตรงนี้ผมก็ไม่ได้ไถขึ้นไปสุดอย่างนี้ แต่ก็ไถได้นะครับ แต่ว่าเวลาเซตทรงมันจะไม่เป็นทรงนะครับ เวลาเราเอาผมขึ้น แต่ถ้า เราตัดแบบนี้นะครับ ตัดเองด้านข้างมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะประมาณนี้ อ่า มันจะเป็นขาวนอนเกินแบบนี้นะครับ อ่า นี่คือเทคนิคการตัดผมเองนะ ตัดด้านข้างได้อย่างเดียวนะครับ ตัดด้านหลังต้องโคตรเทพจริงๆนะถึงจะได้นะ แต่ผมทำไม่ได้นะครับ โอเค อันนี้มาลองปล่อยผมดู ถ้าผมเราด้านบนน่ะมันยาวนะครับ เราก็แค่เอามาเช็คก่อนนะ ตอนนี้จะเช็คผมด้านบนก่อน ถ้ายาวก็ตัด ถ้าไม่ยาวก็ไม่ต้องตัดนะครับ จะมาแชร์เทคนิคด้านข้างก่อนนะ ด้านบนตัดไม่ยากครับ ด้านบนตัดง่ายนิดเดียว หรือจะให้แฟนตัดก็ได้นะครับ แล้วบอกแฟนว่า เอ้ย เอาแบบนี้ เอาแบบนี้นะครับ ส่วนของผมอ่ะ ด้านบนของผมมันยังไม่ยาวนะครับ อ่า อ่า อย่างเช่นเอาผมลงแล้ว มันก็จะเป็นทรงประมาณ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ เป็น ทูบ็อก แต่ว่าผม ผมอ่ะ ไปตัดเขาตัดสั้นมากนะครับ ส่วนถ้าจะเอาขึ้นข้างบนเซตทรงนะครับ เซตทรงผมก็จะชอบเอาขึ้นแบบนี้ อ่า เซตทรงก็จะชอบเอาขึ้นแบบประมาณนี้ ส่วนด้านหลังก็ผมก็จะปัดไปด้านหลังแบบนี้นะครับ อ่า มันก็จะอยู่ประมาณแบบนี้ เห็นไหม อ่า ส่วนถ้าจะเอาขึ้นไปมัดนะครับ มันเวลามัดอ่ะ มัดก็ได้นะครับ ทรงนี้ เห็นไหม เนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้ นะครับ แล้วแต่ แล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ผมจะชอบเอาผมขึ้นประมาณนี้นะครับ โอเค สำหรับของผมเนี่ย ผมข้างบนยังไม่ยาวนะครับ ไม่ ยังไม่ตัดนะ ถ้าใครจะตัดนะครับ ใครจะตัดเนี่ย คือต้องเอาผมขึ้นสองข้างเนี่ย จำไว้เลยนะครับ เอาขึ้นมาดึงขึ้นอ่ะ ให้มันเท่ากันนะ อย่างเงี้ย โอเค ฝั่งถ้าฝั่งนี้ยาวกว่า ฝั่งนี้ก็ต้องตัด ฝั่งนี้ยาวกว่า ฝั่งนี้ก็ต้องตัดออกนิดนึงให้มันเท่ากันนะครับ จับอย่างเงี้ย จับทั้งหัวเลย ถ้าตรงกลางนะครับ ตรงกลางไล่ขึ้นมาตรงเนี้ย ตั้งแต่เส้นแรกนะครับ จนเส้นกลางหัวเนี่ย จนเส้นกลางๆหัวเนี่ย ให้มันลาบแบนอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ ลาบแบนอย่างนี้เลยนะครับ หรือจะโค้งนิดอย่างนี้ก็ได้ แต่ห้ามงอแหง่นอย่างนี้นะครับ ไม่ได้นะครับ ถ้าด้านหลังนะครับ ด้านหลังปล่อยได้เลยนะครับ ถ้าผมใครยังไม่ยาว โอเค คลิปนี้จบแค่นี้ครับ